สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหลุยจะพามา รีวิวแปลงผักที่คุณหลุยทำใหม่นะคะ คุณหลุยปลูกมีผักบุ้ง ผักบุ้ง มะระ แตงกวา แล้วก็บวบ นะคะ หว่านไปแล้ว แล้วก็มาดูกันว่ามันเกิดไหม แล้ว นอกจากจะมีอันนี้แล้วก็จะมี ผักกาดเขียวใหญ่ แล้วก็ผักชีนะคะที่ปลูกใหม่ในหว่านไปแล้ว มาดูกันค่ะ คุณหลุยจะให้ดูว่ามันเกิดไหม อันนี้จะเป็นผักบุ้ง นี่ ผักบุ้งเริ่มเกิดแล้วค่ะ ประมาณ สี่ห้า วันนะคะ นี้ก็จะเป็น บวบนะคะ นี่ บวบเราปลูกเป็นกอเป็นกอเป็นหลุมไว้นะคะ แล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น ถั่วนะคะ ถั่วก็เกิดแล้วนู่นไปถึงนู่น ถั่วก็เริ่มเกิด แปลงนี้ยังไม่เกิดเลยนี่เป็นเม็ดข้าวนะคะ ที่มากับฟาง แปลงนี้ยังไม่เกิดก็จะเป็นมะระ มะระกับแตงกวายังไม่เกิดเลยนู่นแปลงผักคุณหลุยถึงนู่นนะคะ มะระแตงกวายังไม่เกิดแต่อันอื่นน่ะ เกิดเรียบร้อยแล้วนะคะ มุมนี้ก็จะเป็น กะหล่ำ กะหล่ำที่คุณหลุยปลูกประมาณเดือนหนึ่งนะคะ มันเริ่มห่อแล้วกะหล่ำนี่งาม งามดีมากเลยค่ะ มีประมาณสิบกว่าต้น แต่คุณหลุยปลูกมันถี่ไปนะคะ ประสบการณ์ปลูกครั้งแรกมันต้องปลูกให้มันห่างกว่านี้ เนี่ยค่ะ คุณหลุยปลูกถี่ไปปลูกถี่มาก ต่อไปต้องปลูกแบบว่าแค่สามต้น เพื่อที่จะให้เขาห่อนะคะ อันนี้คือปลูกถี่มากๆ ไม่น่าจะดี เวลาเขาห่อพื้นที่ก็จะไม่มี ส่วนแปลงนี้หลังจากที่ปลูกสลัดเก็บสลัดไปเรียบร้อยแล้ว คุณหลุยก็เอา เม็ดมะเขือเทศมาหว่านนะคะ เนี่ย เกิดแล้วอันนี้ก็จะเป็นบวบ บวบที่มันเหลือก็เลยเอามาลง บวบนี่เกิดง่ายมาก ส่วนแปลงนี้จะเป็นผักชี ผักชีนี่เกิดยากนะคะ สัปดาห์หนึ่งหรือสิบวันแล้วผักชียังไม่เกิดเลยอะ เพิ่งเห็นทยอยเกิดเล็กๆเนี่ยค่ะ ผักชีเกิดยากมากเลยเนาะ ฝั่งนี้เกิดเร็วมาก มันเป็นเบี้ยในใครอยากได้ให้บอกนะคะ นี่เป็นผักกาดเขียวใหญ่ที่เราใช้ต้มจืดที่เราใช้ดอง เยอะมาก เดี๋ยวให้มันโตนิดนึงก่อนนะคะ อีกสักสัปดาห์หนึ่ง ใครอยากได้ให้บอกคุณหลุยได้เลยเนี่ย เยอะแยะเกลื่อนกลาดไปหมดเลย ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นผักสวนครัว มีเป็นต้นหอม เป็นต้นหอม เป็นชะอม ข่า ตะไคร้นะคะ ที่เอามาปลูกไว้ และนี่ค่ะ